รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาสวัสดีค่ะ นักศึกษากศนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในตอนที่ แปด แล้วนะคะ ในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง รหัสวิชาทชหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษากันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายตนเองและครอบครัวกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ครูอยากจะทราบว่านักศึกษามีความรู้ในเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายตนเองและครอบครัวมากน้อยเพียงใดนักศึกษาสังเกตได้ว่าในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ได้ถูกปลูกฝัง สร้าง หรือกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอย่างเกินตัว ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเกินกว่าปัจจัยในการดำรงชีวิต เช่น การบริโภคเกินตัว ความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ ความสวยงาม การแต่งตัวตามแฟชั่น การพนันหรือการเสี่ยงโชค เป็นต้น จนทำให้ไม่มีเงินทอง เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านั้นส่งผลให้เกิดการกู้หนี้ยืมสิน เกิดเป็นวัฏจักรที่บุคคลหนึ่งไม่สามารถหลุดออกมาได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงในการดำรงชีวิต จะเกิดการใช้จ่ายที่เกินตัวนะคะ นอกจากนี้ครูยังมีแบบทดสอบตนเองก่อนเรียน เมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้เนื้อหาครบทั้งหมดแล้ว เพื่อให้เห็นความแตกต่างว่านักศึกษามีความรู้เพียงใด เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบตนเองก่อนเรียนในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นักศึกษาอย่าลืมเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เรามาเริ่มแบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ การวางแผนการใช้เงินข้อใดถูกต้องที่สุด ข้อกอไก่ การที่บุคคลจัดสรรรายรับของตนเอง ข้อขอไข่ การที่บุคคลมีเงินออมเป็นของตนเอง ข้อคอควาย การที่บุคคลจัดสรรรายจ่ายของตนเอง และข้ององูนะคะ การที่บุคคลจัดสรรรายรับรายจ่ายของตนเองค่ะ เรามาต่อกันข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อใดไม่ใช่แนวทางการปฏิบัติตนที่ถูกต้องในการวางแผนการใช้จ่ายเงิน ข้อกอไก่ การใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น ข้อขอไข่ ยืมเงินเพื่อมาจัดงานเลี้ยง ข้อคอควาย หารายได้โดยการประกอบอาชีพ และข้ององูนะคะ บันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดตรงตามความหมายของการประหยัด ข้อกอไก่ ออมเงินเพื่อใช้ยามเจ็บป่วย ข้อขอไข่ วางแผนให้มีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับ ข้อคอควาย ทนุถนอมเครื่องใช้ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และข้ององูถูกทุกข้อค่ะ มาต่อกันข้อที่สี่เลยนะคะ การกระทำในข้อใดคือการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น ข้อกอไก่ ยุ้ยยืมเงินมาสร้างบ้านให้ครอบครัว ข้อขอไข่ แย้มยืมเงินมาเพื่อเป็นทุนการศึกษาบุตร ข้อคอควาย สันยืมเงินมาเพื่อจัดงานแต่งให้ใหญ่โต และข้ององูนะคะ สำรวยยืมเงินมารักษาแม่ที่เกิดอุบัติเหตุกระทันหัน ข้อที่ห้า การบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้ทราบถึงอะไรบ้าง ข้อกอไก่ทำให้ทราบรายรับของตนเอง ขอไข่ทราบรายจ่ายของตนเอง คอควายทราบการวางแผนการใช้จ่าย และข้ององูถูกทุกข้อค่ะ หลังจากที่เราทำแบบทดสอบกันไปแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่าจะถูกหรือผิด เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเรียนการสอนกันเลย และต่อไปนี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายของตนเองและครอบครัว ก่อนที่จะใช้จ่ายเงิน เราควรจัดสรรเงินที่มีอยู่ให้ตรงกับความต้องการ โดยการวางแผนการใช้จ่ายเงินไว้ก่อน การวางแผนการใช้จ่ายเงินหมายถึงการที่บุคคลจัดสรรรายรับรายจ่ายของตนเอง ซึ่งมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง การหารายได้ ทุกคนต้องประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้ประจำ และหากมีเวลาว่างควรหารายได้เสริม เพื่อที่จะได้มีรายได้พอกับรายจ่ายในการดำรงชีพค่ะ ส่วนข้อที่สอง การใช้จ่ายให้พิจารณาในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เช่น ใช้จ่ายเป็นค่าอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค โดยคำนึงถึงคุณค่าของสิ่งที่ซื้อว่ามีคุณภาพและคุ้มค่าเงิน ไม่ใช่ซื้อเพราะคำโฆษณาชวนเชื่อนะคะ การประหยัด ควรรู้จักเก็บออมไว้ใช้จ่ายเมื่อคราวจำเป็น เช่น เมื่อเจ็บป่วย โดยการวางแผนให้มีรายจ่ายน้อยกว่ารายได้มากที่สุด ก็จะมีเงินเก็บนะคะ เครื่องใช้ที่ชำรุดเสียหายควรซ่อมแซมให้ใช้ได้อยู่เสมอเพื่อประหยัดพลังงาน และทนุถนอมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มีอายุการใช้งานได้นานค่ะ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น เพราะยืมเงินมาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เช่น การยืมเงินมาจัดงานเลี้ยงในประเพณีต่างๆ จะทำให้ชีวิตมีความลำบาก สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและครอบครัว แต่ถ้าหากเป็นหนี้ เพราะนำเงินมาลงทุนในกิจการที่สามารถส่งผลให้คุ้มค่า ก็อาจจะเป็นหนี้ได้นะคะ ข้อที่สาม การบันทึกรายรับรายจ่าย เป็นวิธีการวางแผนที่สำคัญ การบันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ทราบว่า วันหนึ่ง สัปดาห์หนึ่ง เดือนหนึ่ง เรามีรายจ่ายอะไรบ้าง เท่าไหร่ และจ่ายอะไรอย่างไรนะคะ เราควรจะวางแนวทางในการใช้จ่ายอย่างไร จึงจะพอ และที่เหลือสะสมไว้เป็นทุน หรือเก็บสะสมไว้ใช้ยามจำเป็น ในการบันทึกรายรับรายจ่าย จึงเป็นข้อมูลหลักฐาน แสดงให้เห็นแหล่งที่มาของรายได้ และที่ไปของรายจ่าย ซึ่งนำไปสู่การตั้งเป้าหมาย ลดรายจ่าย การเพิ่มรายได้ และการออมต่อไปค่ะ หลังจากนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่อง การวางแผนการใช้จ่ายตนเองและครอบครัว โดยครูมีตัวอย่าง ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเกษตรกรต้นแบบดีเด่น สาขาบัญชี คุณภูดิตหานสวัสดิ์ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ได้หันเหชีวิตมาเป็นเกษตรกร ซึ่งเป็นผู้ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยนำข้อมูลการทำบัญชีมาเป็นตัวช่วยในการวางแผน และจัดการทางด้านการเงินจนประสบความสำเร็จ พร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จกันเลยค่ะ
บัญชีไม่ใช่แค่เป็นตัวเลขที่บอกว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร บางครั้งบัญชีเป็นกรรมการ คอยตัดสินระหว่างเรากับครอบครัว คนนึงอยากทำอย่างที่หนึ่ง อีกคนอยากทำอย่างที่สอง เกิดข้อโต้เถียงกัน เอาบัญชีมากางดูก็จบ เขาเป็นกรรมการได้ เขาเป็นศาลตัดสินได้
ภูดิตหานสวัสดิ์ต้นแบบเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชี คนรุ่นใหม่ที่หันเหชีวิตมาเป็นเกษตรกร ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยนำข้อมูลทางบัญชีมาเป็นตัวช่วยในการวางแผนและจัดการทางด้านการเงิน จนประสบความสำเร็จ และนำความรู้ที่มีมาถ่ายทอด รับหน้าที่เป็นครูบัญชีอาสาของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางบัญชีไปสู่เพื่อนเกษตรกรและชุมชน Smart Farmer ของเราในวันนี้ครับเป็นเกษตรกรหนุ่มนะครับที่ใช้หลักทางด้านการทำบัญชีครับมาประยุกต์ใช้กับการทำการเกษตร จนประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ครับคุณภูดิตหานสวัสดิ์นะครับหรือว่าคุณเอกนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เอกนะครับ
ได้ครับ
พี่เอกครับมาเริ่มต้นทำการเกษตรได้ยังไงครับ
เดิมทีเนี่ยไม่ใช่คนทำเกี่ยวกับเกษตร ไม่ได้เกิดจากครอบครัวทำการเกษตรนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่ได้มาทำเกษตรก็เพราะว่ามามามีครอบครัวมาแต่งงานแล้วก็มาเป็นเขยขอนแก่น
แล้วก่อนหน้าที่จะกลับมาเนี่ยครับพี่เอกทำอะไรมาก่อนครับ
เป็นพนักงานบริษัทมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เรียนจบ
และอะไรคือจุดเปลี่ยนในการที่ฉันต้องกลับมาทำเกษตรแล้ว
ผมก็เหมือนกับ พนักงานบริษัทหรือว่าพนักงานเงินเดือนทั่วๆไปนะครับวันหนึ่งก็ฝันอยากที่จะมีกิจการหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเป็นของตัวเองจังหวะชีวิตเนาะได้มาเป็นเขยอีสานอย่างที่บอกนะครับมาเป็นเขยขอนแก่นอยู่ที่นี่ผมมองเห็นโอกาสมากกว่าว่าถ้าเราสามารถทำเกษตรอย่างเป็นระบบคิดว่าอาชีพเกษตรเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและก็ครอบครัว
ตอนนั้นพี่เริ่มต้นยังไงครับ
ในส่วนของเกษตรเนี่ยบอกเลยว่าเป็นใหม่ใหม่สำหรับชีวิตเลยทุกอย่างที่ทำนะครับ ผมจะใช้วิธีการจดบันทึกนะครับจดทุกอย่างนะครับถมดินไปเท่าไหร่ปลูกผักลงพันไม้ทุกอย่างเลยและทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราจดเนี่ย มันจะมาพร้อมกับตัวเลขค่าใช้จ่ายประกอบกับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีโครงการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของครูบัญชีอาสานะครับก็ได้มีครูพี่เลี้ยงท่านหนึ่งนะครับเข้ามา ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านบัญชีตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าว่าเขาจะสอนเรื่องบัญชีนะครับถ้าถ้าว่าจะสอนบัญชีก็คงคงเดินหนีไปแล้ว
ครับ
<laughs> นะครับเพราะเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับแต่พอเราได้รู้เสร็จปุ๊บประกอบกับว่าเราได้สมุดกลับมาเล่มหนึ่งได้เริ่มลองทำทำให้เราเข้าใจว่าที่เราทำอยู่ก่อนหน้านี้ที่เราเรียกว่าจดบันทึกเนี่ยมันคือบัญชีเราก็ได้มีการทำบัญชีเริ่มทำบัญชีอย่างเป็นระบบพอเวลาเราจดไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอเนี่ยคือมันเหมือนกับมันมีอะไรแฝงอยู่
ครับ
ทั้งนั้นที่จริงๆแล้ววันวันวันหนึ่งเนี่ยเราเราเข้าใจว่าหรือว่าเราคิดว่าเราควบคุมมันได้แล้วผมยกตัวอย่างเช่นช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมปลูกผักขายนะครับก็จะเป็นปลูกผักไปเรื่อยๆนะครับเรามีรายได้เป็นเขาเรียกเป็นตัวเงินที่มันพอจะโอเค ทีนี้พอเรามาคำนวณกับในส่วนของวันและเวลา มันมันไม่คุ้ม ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโดยเอาข้อมูลชุดข้อมูลของการปลูกผักนี่แหละนะครับมามาหาแนวทางในการปรับเปลี่ยนเพื่อทำเพื่อที่จะทำให้รายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ผมเชื่อว่าหลายคนครับอยากจะเห็นวิธีการทำบัญชีของพี่แล้วรบกวนพี่พาไปชมหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ไปเลยครับ
ยินดีครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็คือตารางการทำบัญชีที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วแหละ
ครับ
เราต้องเริ่มทำยังไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนว่าตารางตัวนี้นะครับเป็นตารางการทำบัญชีที่ทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับเขาได้วิเคราะห์แล้วก็วิจัยออกมาแล้วล่ะนะครับว่าจะมีตารางอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับเริ่มต้นก็คือทางด้านนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของวันที่ส่วนรายการเนี่ยนะครับเราก็ง่ายๆหน่อยนะครับอย่างเช่นกะปิน้ำปลาชูรสอันนี้มันไม่ต้องเยอะไปก่อนที่เราจะไปในส่วนของรายจ่ายเรามาดูรายรับก่อนนะครับรายรับหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สอง สองส่วนใหญ่ๆส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่มาจากประกอบอาชีพสมมุติในที่นี้เรา เป็นขายข้าวก็แล้วกันนะครับได้
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับนอกนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่ประกอบอาชีพจะเป็นอะไรก็แต่ลูกให้มา มีคนส่งให้ถูกสลากออมสินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาใส่ในส่วนของช่องรายรับอื่นๆนะครับแต่ในส่วนของ
ครับ
รายจ่ายนะครับอันนี้จะมีความ
หลายช่องมาก
ใช่จะมีความเขาเรียกสับสนของของของผู้ทำอยู่บ้างนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยตัวนี้มันเป็นแค่ไกด์ไลน์เฉยๆนะครับมันไม่ใช่ว่า ใส่ผิดไม่ได้ถูกช่องไม่ได้ไม่ใช่นะครับก็ใส่ไปนะครับหลักของการทำบัญชีไม่ว่าจะสาขาอาชีพไหนก็แล้วแต่ใจความสำคัญของมันอยู่แค่ รายรับ รายจ่าย คงเหลือแค่นี้เองสำคัญอยู่ที่หลังจากที่เราได้ข้อมูลนะครับที่เราจดบัญชีมาแล้วเราสามารถเอาตัวนั้นน่ะ ไปทำอะไรได้บ้างผมบอกว่าผักปลูกแล้วกำไรน้อยก็ลดการปลูกผักก็ไปเลี้ยงกบกับปลาดุกกบกับปลาดุกมีปัญหาในช่วงหน้าหนาวมันไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดรายได้ ผมก็เพิ่มมาทำแจ่วปลาร้าบองสุกแจ่วปลาร้าก็อยู่อยู่เฉยๆละนิ่งๆละรายได้ไปเรื่อยๆมาเพิ่มเห็ดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรเราก็ต้องเอาข้อมูลทางบัญชีเนี่ยเอามาเปรียบเทียบ
เห็นว่าพี่เอกมีเทคนิคในการที่จะสอนชาวบ้านหรือเกษตรกรคนอื่นในการทำบัญชีด้วยนี่ครับใช่ไหมฮะ
ครับผมก็บอกว่าเอาเงินใส่กระเป๋าไปเนี่ย นะครับวันหนึ่งให้มันเท่าๆกันพอเย็นกลับมาแล้วมันเหลือเท่าไหร่แล้วมาจดจุดประสงค์ของผมเพื่อให้บัญชีเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาให้ได้ครับ
พี่เอกนะครับก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่นำหลักทางการบัญชีเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับที่นี่
ในอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีพ่อแม่พันธุ์กี่ตัวเราจะสามารถมาคำนวณได้ว่าเรามีพ่อแม่พันธุ์ที่พร้อมที่จะผสมเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องคำนวณในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารด้วย
ตอนนี้เราอยู่ในโรงเพาะเห็ดของพี่เอกแล้วนะครับเห็ดที่นี่พี่เอกเพาะพันธุ์อะไรครับ
ครับ เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานครับนะ
แล้วเพาะเห็ดที่นี่มีผลยังไงต่อการจดบันทึกอีกล่ะครับ
ทุกๆอย่างเนี่ยก็ผมก็ต้องจดเป็นข้อมูลวันนี้ออกดอกเยอะไหมนะครับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยว่าเห็ดหนึ่งก้อนสามารถที่จะออกดอกได้เนี่ยประมาณสามขีดครึ่งเราก็จะสามารถการันตีในเรื่องของรายได้ได้
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการนำข้อมูลจากการจดบันทึกนะครับ ทางด้านบัญชีมาวิเคราะห์แล้วก็วางแผนในการผลิต
ถ้าอย่างนี้ถามตรงๆเลยว่าสิ่งที่ได้หลังจากที่เราจดบันทึกแล้วมันคืออะไรครับ
ครับ ครับ สิ่งที่ได้จากการจดบันทึกทุกๆอย่างทุกๆกิจกรรม
ครับ
มันคือฐานข้อมูลมันคือความเป็นเรามันคือข้อเท็จจริงไม่เหมือนในอินเทอร์เน็ต
ก็เรียกได้ว่าการจดบันทึกกับการทำบัญชีเนี่ยมีส่วนสำคัญในการทำการเกษตรมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วผมอยากจะแนะนำเนาะเชิญชวนนะครับให้แต่ละคนให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับอยากให้ความสำคัญในเรื่องของการทำบัญชีสักนิดหนึ่งนะครับอย่างหนึ่งที่ได้ที่เราจะได้ตามมาแน่ๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการลดแค่เราลดรายจ่ายรายได้เราก็เพิ่มแล้ว
แนวคิดในการเป็น Smart Farmer ของพี่คืออะไรครับ
นิยามสั้นๆง่ายๆเลยคือควบคุมเราต้องควบคุมได้นะครับควบคุมตัวเองได้ควบคุมกิจกรรมได้ควบคุมรายจ่าย ควบคุมผลผลิตได้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราควบคุมได้นะครับ เราพยากรณ์ได้ เราวางแผนได้นะครับ ก็จะเข้าสู่ความเป็น smart
พี่เอกครับหากในวันนี้คนที่ดูเรื่องราวของเราอยู่ครับอยากจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการจดบันทึกก็ดีแหละทำบัญชีก็ดีหรือว่าเลี้ยงสัตว์เพาะเห็ดนะครับสามารถเข้ามาได้ไหมครับ
ครับ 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 ได้ครับ ยินดีครับในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ชื่อบ้านสวนสานฝัน ก็เป็นสถานที่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางองค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ก็ยินดีให้ให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีต้อนรับครับ
ครับผมจากวันแรกครับจนถึงวันนี้ความภาคภูมิใจของพี่คืออะไรครับ
ก่อนหน้านี้ทำมาหลายอาชีพนะครับ โดยมากเราก็จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการตลาดนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยนะครับคำว่าเกษตรกรทำอะไรให้กับประเทศเราได้มากมากจริงๆ ในส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เกษตรอย่างเดียว ในส่วนของบัญชีนะครับ มันมีหนังสือเล่มนี้
ครับ
วันที่ผมได้มาเนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรมาก แต่ถ้าเกิดเราเปิดเข้าไปดูในในหน้าแรก เราก็จะเจอกับกระแสพระพระราชดำรัส คนที่รู้วิชาบัญชีแม้เพียงง่ายๆ ก็สามารถนำพาชีวิตครอบครัวให้ก้าวไปในอนาคตได้อย่างมั่นคง
ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆที่มอบให้กับเรานะครับจากคุณภูดิตหานสวัสดิ์หรือว่าพี่เอกนั่นเองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ การจดบันทึกเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ยุ่งยาก อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยสละเวลาสักนิดหนึ่งให้ความสำคัญสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการจดบันทึกหรือว่าจดบัญชี แล้วทุกๆคนเนี่ยจะได้ได้ในสิ่งที่ที่ตัวเองต้องการจากข้อมูลทางบัญชี
หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จกันไปแล้ว นักศึกษาจะสังเกตได้ว่า จากการบันทึกรายรับรายจ่าย เราก็สามารถที่จะวางแผนตนเองและครอบครัวในการใช้จ่าย การบันทึกรายรับรายจ่ายในรอบหนึ่งเดือน จะทำให้เราทราบว่าในแต่ละเดือนเรามีรายรับเท่าไหร่ และรายจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้ารายรับมากกว่ารายจ่าย จะทำให้เราทราบว่าได้มีการวางแผนการใช้จ่ายได้ดี แต่ถ้ารายจ่ายมากกว่ารายรับ แสดงว่าเดือนนั้นเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใช้จ่ายอะไร เราควรมีการวางแผนก่อนทุกครั้ง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะ หลังจากนี้เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ เรามาเริ่มแบบทดสอบหลังเรียนข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ การวางแผนการใช้เงินในข้อใดถูกต้องที่สุด ข้อกอไก่ การที่บุคคลจัดสรรรายรับของตนเอง ข้อขอไข่ การที่บุคคลมีเงินออมเป็นของตนเอง ข้อคอควาย การที่บุคคลจัดสรรรายจ่ายของตนเอง และข้ององูนะคะ การที่บุคคลจัดสรรรายรับรายจ่ายของตนเองค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งก็คือข้ององูค่ะ การที่บุคคลจัดสรรรายรับรายจ่ายของตนเอง เพราะว่าการวางแผนการใช้จ่ายที่ถูกต้อง เราควรจัดสรรทั้งรายรับและรายจ่ายของตนเองนะคะ เรามาต่อกันข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อใดไม่ใช่แนวทางการปฏิบัติตนที่ถูกต้องในการวางแผนการใช้จ่ายเงิน ข้อกอไก่ การใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็นข้อขอไข่ ยืมเงินเพื่อมาจัดงานเลี้ยง ข้อคอควาย หารายได้โดยการประกอบอาชีพ และข้ององูนะคะ บันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ เฉลยข้อที่สองก็คือข้อขอไข่ค่ะ ยืมเงินเพื่อมาจัดงานเลี้ยง เพราะเราไม่ควรที่จะยืมเงินมาใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ ข้อที่สาม ข้อใดตรงตามความหมายของการประหยัด ข้อกอไก่ ออมเงินเพื่อใช้ยามเจ็บป่วย ข้อขอไข่ วางแผนให้มีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับ ข้อคอควาย ทนุถนอมเครื่องใช้ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และข้ององูถูกทุกข้อค่ะ เฉลยข้อที่สามก็คือข้ององูค่ะ ถูกทุกข้อ เพราะเราทุกคนควรมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินก่อนทุกครั้ง และรู้จักประหยัด อดออม เพื่อที่จะมีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ มาต่อกันข้อที่สี่เลยนะคะ การกระทำในข้อใดคือการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น ข้อกอไก่ ยุ้ยยืมเงินมาสร้างบ้านให้ครอบครัว ข้อขอไข่ แย้มยืมเงินมาเพื่อเป็นทุนการศึกษาบุตร ข้อคอควาย สันยืมเงินมาเพื่อจัดงานแต่งให้ใหญ่โต และข้ององูนะคะ สำรวยยืมเงินมารักษาแม่ที่เกิดอุบัติเหตุกระทันหัน เฉลยข้อที่สี่ก็คือ ข้อคอควายค่ะ สันยืมเงินเพื่อมาจัดงานแต่งงานให้ใหญ่โต เพราะเป็นการใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น อาจทำให้เกิดหนี้สินตามมาค่ะ ข้อที่ห้า การบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้ทราบถึงอะไรบ้าง ข้อกอไก่ทำให้ทราบรายรับของตนเอง ขอไข่ทราบรายจ่ายของตนเอง คอควายทราบการวางแผนการใช้จ่าย และข้ององูถูกทุกข้อค่ะ เฉลยข้อที่ห้าก็คือข้อ งองูค่ะ ถูกทุกข้อ เพราะการบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้เราทราบถึงรายรับรายจ่ายของตนเอง และสามารถวางแผนแนวทางในการใช้จ่ายในอนาคตได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำแบบทดสอบกันไปแล้ว ได้กี่คะแนนกันบ้างคะ หลังจากนี้ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักศึกษาจะนำการวางแผนการใช้จ่ายของตนเองและครอบครัวนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตของทุกคนนะคะ สำหรับนักศึกษาที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหาบางส่วน สามารถศึกษาและทบทวนเนื้อหาได้จากหนังสือเรียน ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเรามาพบกันในรายการครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ